Item สามสามหนึ่ง แปรงลวดกลมเบิร์ก สำหรับแปรงลวดกลมเบิร์กเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สองประเภท ใหญ่ๆนะครับ ก็คือแปรงลวดกลมแบบไม่มีแกน และก็แปรงลวดกลม แบบมีแกนนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูประเภทแรกกันก่อนนะครับ คือแปรงลวดกลมแบบไม่มีแกน ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองแบบนะครับ ก็คือแปรงลวดกลม ขนสีทองและแปรงลวดกลม ถักเปีย ซึ่งสำหรับแปรงลวดกลมขนสีทองเนี่ยจะมีอยู่สองขนาดนะครับ ก็คือ สี่ นิ้ว แล้วก็ หก นิ้ว ทีนี้เราจะมาดูสเปค ของแปรงลวดกลมขนสีทองนะครับ ตัว สี่ นิ้วเนี่ยก็จะมี ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง อยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็มี ขนาดของรูแกนอยู่ที่ สี่ หุน และมีความหนานะครับ อยู่ที่ สี่ หุน ทีนี้เรามาดูการอ่านสเปคของแปรงลวดเบิร์กขนสีทองกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างมา หนึ่งโมเดลนะครับ ก็คือตัว สี่ นิ้ว ตัว สี่ นิ้วเนี่ย ก็คือจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของ แปรงลวดกลมนะครับ อยู่ที่ สี่ นิ้ว สี่ หุนตัวที่สองนะครับก็คือตัวขนาดของ เส้นผ่าศูนย์กลางรูรูมันนะครับ ก็คือจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สี่หุน แล้วก็ตัวสี่หุนตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็นความหนาของ แปรงลวด แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ คือ ศูนย์จุดสาม มิล ก็คือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นลวดนะครับ ก็คือที่จะมีขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วนะครับ แปรงลวดกลม สี่ นิ้ว จะนำไปใช้ในมอเตอร์หินไฟ ห้า นิ้วและ หก นิ้วนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นมอเตอร์หินไฟมากิต้า โมเดล จี บี หกศูนย์สอง ดับเบิลยู ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดของ ตัวแกนนะครับอยู่ที่ สี่ หุนหรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ ก็จะสามารถใส่ได้ทั้งแปรงลวดกลม สี่ นิ้วและ หก นิ้วเบิร์ก สำหรับแปรงลวดกลมถักเปียก็จะมีขนาดเดียวคือ สี่ นิ้ว แล้วก็มีรอบสูงสุดนะครับในการหมุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีสำหรับรอบหมุนสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ก็เท่ากับว่าสามารถใช้ได้ทั้งมอเตอร์หินไฟแล้วก็เครื่องเจียร์สี่นิ้วทั่วไปได้ อ่านสเปคของแปรงลวด กลมถักเปียกันนะครับ ก็คือตัวสี่นิ้วนะครับ ก็คือจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของแปรงลวด สิบหก ก็คือจะเป็นขนาดของรูแกน ศูนย์จุดห้า มิล ก็คือจะเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด ทีนี้เราจะมาดูแปรงลวดกลมแบบมีแกนกันนะครับ ก็จะแบ่งตามประเภทของ ขน นะครับ ประเภทแรกก็คือแปรงลวดกลมมีแกนขนสีทอง ประเภทที่สองคือแปรงลวดกลม ขนใยสังเคราะห์มีแกนนะครับ ซึ่ง ทั้งสองประเภทเนี่ยจะนำไปใช้กับสว่านไฟฟ้า ใช้ในการขัดสนิมและก็คราบฝังแน่นออกจาก วัสดุครับที่เป็นเหล็ก สำหรับตัวแปรงลวดกลม แบบขนสีทองเนี่ยครับก็จะมีด้วยกันสามขนาด ก็คือ สอง นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สาม นิ้ว นะครับ ส่วนตัวของขน ใยสังเคราะห์เนี่ยจะมีอยู่ที่ขนาด สาม นิ้ว ทีนี้เรามาดูสเปคของแปรงลวดกลมกันนะครับ ขนาด สอง นิ้วเนี่ยก็จะมี สอง นิ้วคูณหกคูณ ศูนย์จุดสาม นะครับ สองจุดห้า นิ้วก็จะเป็นคูณหกคูณ ศูนย์จุดสาม เหมือนกันนะครับ สาม นิ้วก็จะเป็น คูณหกคูณ ศูนย์จุดสาม เหมือนกัน ทีนี้สเปคมันจะอ่านค่าดังนี้นะครับ สอง นิ้วคือเส้นผ่าศูนย์กลาง ของแปรงลวด หก นะครับ คือ หก มิล หก มิลคือเป็น diameter ของแกนมัน นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสาม มิลก็คือ diameter ของเส้นลวดนั่นเอง จุดขายของสินค้าแปรงลวดกลมเบิร์กนะครับ นอกจากที่จะ กำจัดคราบสนิมคราบฝังแน่นต่างๆ บนวัสดุที่เป็นเหล็กได้อย่างเป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังแข็งแรงทนทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แปรงลวดกลม ขนใยสังเคราะห์แบบมีแกนเนี่ย ยังสามารถ กำจัดสนิมโดยที่ วัสดุที่เป็นเหล็กนะครับ ไม่เป็นรอย